สวัสดีผมวันนี้ก็พบกับพวกเราผม BBK Gaming นะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Terraria นะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่สิบห้านะครับผมก็ ใกล้จะจบแล้วนะครับผมก็ถ้าใครมีเกมเออเกมอื่นๆที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับน้องๆหรือว่า
เฮ้ยกูใช้ฮิว
หรือเป็นเกมอะไรที่แบบเล่นกับเพื่อนได้ยาวๆเออก็เล่นกับเพื่อนเหมือนเดิมแหละเออ ก็สามารถแนะนำมาได้นะครับน้องๆเพราะว่าเออมันใกล้จบแล้วนะครับผม <coughs> พูดตรงก็มีเกมเล่น
ใช่
วันนี้นะผมเราก็จะมาสู้กับเออ เขาเรียกว่าอะไรนะ โอนามิ
เออนั่นแหละ
ใช่
นะของน้องก็จะเป็นเออมังกรนะครับน้องๆเออเราก็จะมาสู้กับมังกรแล้วก็อะไรอีกตัวหนึ่ง พวก
ลูนาติส
เออก็พวกเออหน้ากากอีกานะน้องๆ <laughs> มาผมเราก็จะมาสู้มังกรเลยครับผมก็
ฮิว
ไปกันเลยครับ แล้วก็จะมีเออผู้กล้าสายหิวด้วยนะ
ไฟ
<laughs> เนี่ยน้องผู้กล้าสายหิวของพวกเรากำลังเออฉีดพ่นฉีดยาพ่นแมลงอยู่นะครับน้องฉีดยาฆ่าแมลงอยู่
ไม่มีลูกแก้ว
ใครที่มีเกมแบบเออแบบเล่นกับเพื่อนแบบมันๆสนุกสนุกอะไรเงี้ยใช้เน็ตก็ได้ไม่ออฟไลน์ก็ได้น้องๆหรือว่าแบบเล่นกับเพื่อนได้ยาวๆหรือไม่ยาวก็ได้แต่ตลกตลกหรือยังไงก็ได้น้องๆก็สามารถแนะนำเข้ามาได้นะครับผม รออะไรเนี่ย
กูมาแล้ว
ไอ้แบงค์มันไปซื้อลูกแก้วอยู่
มาแล้วนะครับผม
ฮิว
สามสองหนึ่ง มันจะมาทางซ้ายมาทางขวาใช่ไหม
ทั้งสอง
อ่ากูจะมา
ซ้ายขวาแหละ
มาเอ้ยนี่ไงมันจะเป็นเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะประตูมิตินะน้องๆเหมือนธานอส เหมือนธานอสนะน้องๆแล้วมันจะมี mini boss ด้วยใช่ไหม
มีมอสสองตัวมั้ง
เยอะอยู่ สองสามตัวเลย
สองตัวสองตัวดิ
ฟันรัวผมได้เอ่อได้ได้เห็นคอมเมนต์เอ่อว่าแส้แบบแส้ทำให้ลูกน้องตีแรงขึ้นนะผมก็ น่าจะจริงแหละ ใช่ไหม
ใช่จริง
เออใช่แหละ
เออดีเหมือนกันนะครับน้อง อะไร
เรียบร้อย wave complete
แล้วก็จะเก็บเออเพชรอันนี้ไปเพื่อใช้เออ
ที่จริงมันเออเราผ่านกิจกรรมแรกไปเราจะได้พวกเออ ลูก มันจะมีเงิน drop มาซื้อของจากไอ้ไอ้คนขายเบียร์
อันไหนอันไหนใช้แลกไม่ได้วะ
อะไร
อันไหนใช้แลกเออเออ
มันจะเป็นเหรียญเอ่อที่ไม่ใช่สีเขียวอ่ะ
ใช่สีเขียวมันจะเป็นเอ่อเพิ่มเพิ่มเวลามึงใช้แล้วมันจะเพิ่มขึ้น เหมือนแบบถ้ามึงวางกับดักระเบิดมันก็จะเพิ่มกับดักระเบิดเป็นสองเป็นสามอย่างนี้
กูทิ้งของแซลมอนมาเลยนะ
สายตั้งป้อม
แล้วแต่
กูไม่จริงกัน ไม่ได้พูดเล่นๆโอเคครับผม มาแล้ว
มีนกนะเว้ย
ง่ายไหมเนี่ย
ไม่
ง่ายอยู่
กูโดนทีตายแล้วสองร้อย damage
แบงค์มันก็ไปช่วยไอ้คิงดิกูเล่นง่ายอยู่ มั้ง มั้ง
อีสิ
ยืนดักอยู่หน้าประตูเลยเนี่ย
แบงค์ยิงนกดิ
<laughs> โอ้โหเอ้ยมีคีย์ด้วยนี่หว่า
โอ้กูตายแล้วอีก
ชิวจังวะรอบอสดิทีนี้ใช่ไหม
ใช่
เอามันร้อยหนึ่งแล้วเนี่ย ยังไงบอสมาเวฟที่อะไร
ยี่สิบ ประมาณ
เว็บสุดท้ายเลย
อ่าตอนนี้มันเวฟอะไร
อันนี้เว็บสอง
ไหนวะนานยังวะ
ห้าวิ
มีเวลาบอกอยู่ตรงเพชร
อ๋ออยู่ตรงตรงตรงเพชรใช่ไหม โอเคครับผม
ฮิวไปก่อนจังหวะนี้
อะไรน่ะ มันคืออะไรยาพ่นแมลง
ที่เปลี่ยนไปโอมแหละ
อ่าเริ่ม มันไม่ใช่ที่หิวนะไอ้บ้า
เอ้ย mini boss
เฮ้ยมันแรงจังวะไอ้แบงค์หรอมึงแรงจังวะ
กูแบงดูดูนัดละสี่ร้อยแบงดูนัดละห้าร้อยอ้าว
เฮ้ยไอ้แบงค์มึงแรงจังวะ อาวุธอะไรของมึงอะแรงอยู่เลย
กีตาร์
ก็จาก เอ็ม พี แหละ
หรอ
เออ
นี่ไง mini boss
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ามังกรนี่ไงไดโนเสาร์
แค่แค่เสาปัญญาอ่อน
โอ้โหถึก ถึกจัด โอ้ตีแรงมากเลยน้องๆ กูเจอบอสกู
เอาผ่านแล้ว
โดนบอสตีตายไหมเนี่ยเพชรเอาไปทำไม
แค่นี้เวลามึงใช้มันจะเป็น stack ซื้อจากของอะไรไงเวลาเล่นคนเดียวอ่ะ
อ๋อของของจาก
ไง
เขาไม่ใช้ทำไม
เอเอเอ
ไอ้ขายเบียร์เออมันจะเป็นกับดักไงอันนี้ไง
อ๋อ
สายวาง
กูว่ากูเอาทิ้งไปแล้วอ่ะ <laughs> ที่ผมเคยซื้อมานะนะ
ถ้ามึงถ้ามึงตายมันก็จะหายไปเลยถ้ามึงตายจะหายไปเลย
เพชรเหรอ
ใช่พี่เขียวตอนนี้
อ่ามันก็เป็นกับดักได้นี่
แต่ว่าถ้าถ้ามึงจะหรือว่าจบกิจกรรมนี้มันจะหายไปแล้วมั้งกูลืมละ
อ้าวอะไรวะ
กูลืมเหมือนกันนานละ
โอ้โหยิงโคตรรัวครับน้องๆโอ้โหแต่มันไม่ตายว่ะ
อูดี damage กูนัดละห้าร้อยว่ะ
damage กูนั้นละร้อยกว่าสองร้อยกว่า
โคตรแรง
บอกมา
ดี พี เอส กูสี่พัน
เอออะไรวะ
ดี พี เอส กูสี่พัน
อะไร
ดี พี เอส สี่พัน
เฮ้ยทำไมมันเยอะจังเลยไอ้มังกรไอ้ไดโนเสาร์ มังกรหรือไดโนเสาร์เนี่ย
เออกูกูง่ายแล้วกูได้อาวุธสู้แล้ว
กูก็ตึงอยู่
นี่ไงไม่ได้บอส
กูเริ่มตึงอยู่เฮ้ยมันมันจะมันจะทำทำ
เออ mini boss มาแล้ว เออ mini boss ตัวนี้ให้ผมด้วยนะเว้ย
เหรอ
ผมบินเลยใช่
เออแต่มันกระโปงเฮ้ย
อ๋อ
เหมือนผมตอนแรกๆเลยว่ะ
ได้เหรียญมาแล้วหนึ่งอัน
ผมสีแดงตอนแรก
กูเริ่มว่ะกูเริ่มว่ะ
ได้เหรียญมาแล้วหนึ่งอัน
เฮ้ยกูเริ่มกูเริ่มตึงว่ะเฮ้ย
กูตึงเหมือนกัน
เริ่มตึงว่ะ
กูเริ่มตึงเหมือนกัน
โอเคแบงค์สวย
มันตายยากว่ะ mini boss ตายแล้ว
โอเคโอเคเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
อะไร
มังกรโอ้ยอุ้ยเกือบกูตาย
นัดละสองร้อยนะ
อะไรวะ
เฮ้ยได้ relic relic ว่ะ
จะแรงไปไหน กูจะตายกูจะตาย
เลย
โอ้มันโดดมันโดดมันโดดทับกู
ฮิว เฮ้ยมันมี skill heal เลือดว่ะ
mini boss ตาย mini boss ตาย
ตายใช่ไหม
ไอ้นี่มันก๊อปกู
จะจัดการเอาขวาก่อน
เออขวากูช่วยอยู่บัส
อ้ากูตาย
ยัง
กูตายแล้ว
เอาแล้วแต่
ตาย
แบงค์มึงมึงมึงซ้ายขวาเอง
แบงค์มึงหิวเลือดไม่ใช่เหรอ
โง่ ใช่กูฮิวเลือด
แต่มันมันหิวอยู่
เออแล้วทำไมมึงตายเนี่ย
เฮ้ย มามันจะเข้ามาแล้ว
ตีรั้วมากเลยนะแบงค์มึงโกงมากเลยนะแบงค์
แบงค์มันเข้าไปตีแล้วไอ้เหี้ย
เอาแตก
อ้าว
ใช่แล้วมันบอกกรมาพอดีเลย
ผมบอก
เฮ้ย แล้วสู้สู้เลยได้ไหม
ไม่มันมันแตกมันจบแล้ว
จบแล้ว
อ้าวแล้วมันตี
ใช่มันก็จบเลย
อ๋อโอ้ยกูโดนอะไรเกือบตายอ๋อนี่แหละความยากนะน้องๆก็
ก็แบบนี้แหละ คือมันจะเยอะมากๆมหาศาลถ้าเล่นถ้าเล่น
ใช่ ก็ตอนนี้ผมเราก็เอ่อ จะมาสู้อีกครั้งหนึ่งนะครับน้องๆก็ได้เอ่ออุปกรณ์มาแล้วอุปกรณ์ นี่ครับผมก็จะก็จะเป็นระเบิดประมาณนี้นะครับผมเฮ้ยทำไมมันตั้งเดียวเฮ้ย
ตอนนี้มันไม่มีไม่มีเพียนไง
เออตอนนี้ได้แค่อันเดียว
กูจะตานว่ะ
กูไม่ตายหรอก
มาพร้อม
นานแล้ว โอ้โห กูโดนอะไรวะ
มาแล้ว
มาแล้วครับผม ก็เว็บแรกก็จะไม่ตึงเท่าไหร่นะ
ใช่เว็บเว็บห้าเว็บหกก็ตึงแล้วตึงมากเลย อืม
โอเคตั้งสวยตั้งสวย
อืม เฮ้ยจะเช้าแล้วนะเว้ยมาแล้วมาแล้ว
ผมไม่เคยกลัวอยู่แล้ว
เว็บห้า แล้ว
ใช้ธนูเลือดทีละหนึ่ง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  เลือดทีละหนึ่ง
โอ้
โคตรเบาเลยอ่ะ
อะไร
เราแซ่ดีกว่า
ได้ดีกว่า
ระเบิดตุ้มตุ้มตุ้ม ไป
แน่นอนว่าง่ายเพราะว่าเราฟาร์มของมาแน่นมาก
ระเบิด
แต่บอสน่าจะยากนะเพราะว่าบอสมาต้องต้องมีคนหนึ่งแบบต้อง
โคตรยาก ตีลูกน้องด้วย
ใช่ มันต้องฆ่ามันให้หมดโดยที่คนหนึ่งฆ่ามันได้ เฮ้ยถ้าเขาถ้าเพชรแตกแล้วฆ่าไม่ได้พอดีจะเป็นยังไงวะ
ก็ลอง เอ้า ก็ตอนนี้ผมบอสก็มาแล้ว
เพชรแตก
Nope. น้องๆอะอะไร
เพชรแตกแล้วไม่มีคนกัน
อ่าแล้วมันยังตีอยู่เลย
ใช่มันยังไม่หมดแล้วมันก็
มันนานกว่าจะหาย
อ้าว
เพียง
เพราะว่าเราต้องไปเอาเออ ดาบจากเออ
โอ้
Empress of Light ตอนเช้าด้วยนะน้องๆ
ของไม่ดี
แล้วก็น่าจะต้องไปเอาด้วยนะครับ จะไปลองสู้กันเลยครับผม ก็ตอนนี้เราก็สู้เล่นๆนะครับน้องก็จะตายแล้ว มาครับผมมาครับผมมา
บินไปบ้านบินไป
เร็วๆอ่ะ
บินไป
เร็วอ่ะ ไอ้มา
ข้าบ้าน
เฮ้ย เฮ้ย
เออ
เฮ้ยเอามา
เออ
เอามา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 แบงค์แบงค์ช่วยกูดิ
ไหนวะ
บาสบาสบาสแตกเฮ้ยอมตะ
ช่วยกูดิ ช่วยกู
แล้ว
อ่า ไปธนูไป
เรียบร้อยแตก
ตายไหม
แตกตาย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 
เฮ้ย
ดาบ Empress of Light
ก็ตอนนี้นะผมเราก็ฆ่าเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องก็จะเป็นดาบเอฟเออะไร สมอนเก็บมา คุ้มพลังนะครับน้องก็จะมาปล่อยให้ดูเลย
อ้าวกูไม่ได้ถุง
นะครับน้องๆเออได้มาแล้วจะเป็นดาบแบบโคตรโกงนะครับน้อง
โกงมาก
ดาบโกงจัดๆนะครับน้องๆก็ <laughs> เราก็จะพร้อมสู้กับเออไอตัวมังกรใหม่นะครับน้องๆก็ไปกันเลยครับ ซื้อของดีมาว่ะ ก็ตอนนี้ผมเราก็ได้มาแล้วนะครับน้องๆในส่วนของลูกน้องเออ Empress of Light นะครับน้องๆเออก็
เพชรหายไปไหนวะ
ชนะได้เฉยเลยนะ <laughs> ก็เออค่อนข้างที่จะแรงเลยนะครับน้องๆก็ บูสวยมากเลยนะครับน้องๆ โคตรสวยเลยนะ โคตรสวยเลย
ใช่
ก็เมื่อกี้ผมเราก็ทำการเออเปลี่ยนแมปสู้นะครับผมเออเพื่ออะไรก็ไม่รู้เพราะว่ามันตีทีเดียวตายเหมือนเดิม
เพราะมันยาก
นะครับผมคือจะเปลี่ยนแบบผู้สู้เพื่ออะไรนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่ก็ชนะมาได้นะครับน้องๆก็ เราก็จะมาเออสู้กับมังกรอีกครั้งหนึ่งนะครับน้องๆคือ ไม่ <laughs> รู้ว่าจะสู้ได้ไหมนะเพราะว่า แม่งโคตรโหดเลย ตีเพชรเออนิดเดียวจะแตกอะโอ้โหโคตรโกงเลยนะครับผมก็ ลุยเลยครับ
ดูดิเอาดิ
อ้าวทำไมอยู่ข้างล่างวะตอนนี้
ก็อยู่ข้างล่างเลยเหรอ
ประตูอยู่ข้างล่างอ่ะอ้าวอยู่ข้างล่างตลอดเหรอ อะไรวะ
อะไรประตูอะไรอยู่ข้างล่าง อะไรของมึง
โคตรแรงเลยครับน้องๆดูดี
เว็บแรกง่ายๆ
ดูความแรง
เว็บแรกง่ายๆเว็บหลังมานี่
ดูความแรงก่อน ลูกน้องผมก็ปล่อยได้สิบตัวนะครับน้องๆโอเคได้แซลมอนอีกตัวหนึ่งนะครับผมได้ประมาณสิบตัว เปล่าวะ
ใช่
<laughs> ผมก็ไม่รู้ ไม่รู้อะไรเลย
เล่นอย่างเดียวครับผม
ใช่ ฟันรัวๆไป ฟันรัวๆไป
แบบไม่มีอะไรทำเลย
โอเคครับผมก็
ตอนเว็บแรก เว็บแรกไม่ค่อยตึงเว็บหลังมันตึง
สวยมากเลยว่ะ โอ้โหโคตรสวยเลย อะไรวะ โอ้โหขี้โคตรแรงของใครวะไอ้คอยแบงค์เหรอ
เฮ้ย ออกออก
มั้ง
ขี้มึงแรงยังวะ แรงจัดจ้า
ออกมา
ฆ่ามันดิ
กูยิงอยู่
โอ้โหสี่ร้อยห้าสิบใครวะน่ะ
มันถึกมาก
แรงจัดอะ
มันถึกมาก
กูมาแล้ว
ใครมันจะแรงขนาดนี้
เฮ้ย
กู กูตีเป็น เอลอี
โอ้โหสามร้อย <laughs> ของกูเน้นๆเลยวะ
เรียบร้อยออกแตก
ของกูเน้นๆเลยวะ
ยังยัง อ่า
โอ้โหลูกน้องดาบก็เทเลยสตาร์เบิร์สเตรียม
อะไรนั่น
ต้องเร็วกว่านี้
เฮ้ยออกมาอีกแล้ว
อ้าวเราต้องเร็วกว่านี้
กูเดินไม่ไป
โอ้สี่สิบกว่าเลยเหรอ ได้สี่อันนะครับน้องหนึ่ง สอง สาม ห้า
เอาอะไรมา
ก็ได้เป็นคีย์ไอแบงค์อะโคตรเยอะเลยอะ
ใช่แบงค์ขี้มันออกแทบ
อะไรของมึงวะ
เปอร์เซ็นต์ขี้ของแบงค์มันเยอะอยู่แล้วล่ะจริง
อย่างสูง
หายตัวยิงดีกว่า
โคตรเยอะเลยแต่กูสี่ร้อยอะ <laughs> คีย์กูบางครั้งสี่ร้อยเลย
เฮ้ยมีตัวบิน
ไม่ได้แอมผมหรอก นี่ไงออกอ่ามันกระทืบอะไรนะอ้าวสองร้อยอ้าว
ไม่
อะไรอะครับนอนๆ
ไม่เจ็บหรอกไม่เจ็บหรอก
เออไม่เจ็บหรอกเรื่องมีห้าร้อยทืบมาสองร้อยไม่เจ็บ
มามามา
เฮ้ยได้ได้
เวทเขาเยอะเลย
โอ้
ใช่เว็บหลังเฮ้ยต่อไปเว็บเฮ้ยมังกรแล้วเว้ยต่อไป
กูจะตานว่ะ
ใส่ฮิว
เร็วมังกรจะมาแล้วมาแล้ว
เอาเอาเฮ้ยเอา แล้ว
ล็อกเป้าล็อกเป้า
แล้วคือมันล็อกกูไงคือปัญหา
เออบาจัดการมาเลยไปจัดการข้างล่างเอง
ปัญหามันคือมันล็อกกูไง
มึงจะตายแค่นั้นแหละ
ต้องใช้ฮิวอ่ะ
ผมไม่มีวันตายเพราะว่าผมคือเพราะว่าผมคือคิริโตะ
มันตีไม่ค่อยแรงหรอก มันมันตีทีละแปดสิบแต่ลูกน้องมันตีแรงอ่ะ
เนี่ยกูตีลูกน้องมัน
มึงตีมันอะไรกูตี
อ้าวอ้าวกูโดนอะไรวะ
อย่าไปตามมันนะมันแรงเดินเดิน
โอ้ยโอ้มังกรตีทีละร้อยมึงจะแรงไปไหนอะโหล
ใช่ มันยังไม่แรงเท่าลูกน้องน้องมันทีละสองร้อยนะ
ร้อยกูเคลียร์เว็บขวาแล้ว
เว็บซ้ายเว็บซ้ายที่อยู่เว็บซ้ายที่อยู่เว็บซ้ายที่อยู่
เว็บซ้ายหน่อยเว็บซ้ายหน่อย สวย
เว็บซ้ายที่อยู่
เราจะข้ามก่อนแล้ว
เราฆ่าเราได้อะไรอ่ะ
เรามีคลิป
เราก็ได้ถุงไง
เออได้ของ
ได้ถุงแล้วก็มีอาวุธมากมายมหาศาล
เฮ้ย
อ้าวคือตัวตัวเดียวจบเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่แต่มันก็จะได้ของ
อ้าว
drop ด้วยมีเยอะอยู่
อ๋อ
กูจะตาย
กูยังไม่ตาย
เฮ้ยทางทางซ้ายชิวๆว่ะทางซ้ายชิวว่ะ
เฮ้ยเหลือละห้าสิบ
โอเคโอเค
ทางทางซ้ายชิวชิวมากชิวมากเลย
โอ้ยกูสู้กับมังกรอยู่กูโดนมังกรตำ
เออมึงตีไปมึงตีไป
การฮีน
กูฮิวอยู่
อ้าวหมดแล้วใช่ไหมเนี่ยอ้าวตัวอะไรมันหายตัวเนี่ย ตายไปซะ
กูยิงบาซูก้าบาซูก้าบาซูก้ารัวๆ
Starburst Stream ต้องเร็วกว่านี้
ใครมันปล่อยเพชรอะไรวะเนี่ย
อ้าวหมดแล้วใช่ไหมอ้าว
ตัวอะไรมันปล่อยเพชรวะ
มันยังไม่หมดเลยวะทำไมมันเยอะจังเลยอ่ะ
มันจะเกิดเรื่อยๆไงเพราะมังกรยังไม่ตาย
อ๋อ
ไม่ไม่เรื่อยๆดิเปอร์เซ็นต์ยังไม่ร้อยเลย
นี่ไงเว้ยมังกรจะตายแล้วมังกรจะตายแล้วเนี่ย
เพชรจะแตก
อ้าวมังกรจะตายแล้ว
ใช่มังกรจะตายเอาฆ่ามังกรแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย
นี่ไง นี่ไงมังกร
กูเฝ้าเพชรเลยอ่ะกูยืนเฝ้าเพชรแล้วกูยิงมังกรด้วย
นี่ไงมังกร
กูเคลียร์คลิปอยู่
เนี่ยมังกรเอากูอยู่เนี่ยมังกรจะตายแล้วเฮ้ย
ใช่กูยิงอยู่
มังกรจะตายว่ะ
กูยิงนัดละห้าร้อย
เดี๋ยวกูเคลียร์ creep ก่อนกูเคลียร์ creep ก่อนแป๊บนึงป้อมจะแตก
มังกรแตกมังกรแตกเออมังกรแตก
ร้อยตายไปมังกร เรียบร้อยแตก
กูเคลียร์ creep ก่อนแป๊บนึงอ้าว
มังกรแตก
ได้อะไรวะ
ถุง
ถุงสองอัน
ระเบิด
โอเคถุงอยู่ไอ้แบงค์
ตูม
จบแล้ว
เย้เหรียญอะไรวะเสร็จกูหมด มาครับผมต่อไปเราก็จะมาเปิดหีบกันโอ้ไม่ใช่หีบดิถุงนะน้องๆเออแล้วก็มาเปิดกันเลยครับเอาเอาดาบที่อันเนี้ยดาบนี้ทิ้งก่อน มานะครับผมก็
กูได้อาวุธกูได้อาวุธเวทเหรอ
ไปไป เฮ้ยมันคือ
แบบกูไงล่ะ
อะไรวะ
มึงควงแบบนี้แหละ
เฮ้ยปีกกูได้ปีกว่ะ
เฮ้ยปีกนี่เร็วมาก
กูได้ปีกมังกรว่ะ
แบบเร็วแบบสุดขีด
ก็เท่นะน้องๆเราก็จะเอาเอออันนี้ออกนะน้องๆเฮ้ยปีกมังกรฟ้าว่ะผมเป็นสีฟ้าว่ะ
ทะลุขอบฟ้าไปอวกาศเลย I am shadow
ก็เท่เลยนะน้องๆอ้าวกูกดบัฟยาเลยเนี่ย
I shadow am ใช่กูคือเงา
เราก็เออ แล้วก็
มังกรดำ
เออไหนวะอาวุธ นี่เหรอ
อะไร
ใช่ไหม
ใช่คาถามันจะเป็นแบบทุบของกูจะเป็นแบบควงเรื่อยๆมันจะควงไปแล้วมันก็จะทุบลง
มาดูนี่เรามันเป็นยังไงน้อง
เฮ้ยมันก็บังกูนี่หว่ามันคนละอันกัน
ๆไหน
มันก็ควงแค่นั้นแหละ
แค่นี้
เออ
เขาไม่รีใช่ไหม
ใช่แล้วมันจะมีแบบควงแล้วก็มีทุบพื้นด้วย
อะไรวะเนี่ย
มันก็แรงๆอยู่แต่ฆ่าบอสไม่ได้หรอกมันใกล้เกินไป
ไหน อุ้ยแรงนะถ้าไปเล่นไป
มี knockback ไหม
โอ้ยไม่
เออแสดงไม่มี
โอ้โห
speed เท่าเดิมด้วย
ใช้โคตรยากเลยนะเอ้ยน่าจะมี knockback ว่ะเออมีอยู่มีอยู่มีอยู่
มีเหรอ
มีอยู่มีอยู่ เออมีอยู่มีอยู่
ฮัลโหลไอ้แบงค์ได้อะไร
โอ้โหแรงจัด
เฮ้ย โอ้
ไม่ปีศาจแรง
ควงกับข้างได้เลย โอ้ควงซ้ายควงขวาได้
ใช่
เฮ้ยเลย
เฮ้ยก็ดีอยู่นะ
ไอ้แบงค์ได้เวทกูอยากได้ธนูว่ะคิดดิ
แต่ว่าคือมันไม่แรงมันไม่ค่อยแรงนะสำหรับผมนะก็ต่อไปผมเราก็จะไปสู้กับเอ่ออะไรนะ เอ่อไอ้หน้ากากอีกานะน้องๆ
ดูนันติด
หน้ากากอีกา
เพื่อแบบเพื่อแบบจะปลดปล่อยเสาอะครับน้องๆเออก็
ใกล้จบ
ก็ใกล้จบแล้วนะผมก็อย่าลืมนะผมใครมีเกมอะไรแนะนำก็
ก็คือกิกาเมตร
สามารถแนะนำมาได้นะครับผม มึงไม่เหมือนกูหรอกกูเนี่ยกิลกาเมสตัวจริงไปก็ตอนนี้นะผมไอ้คิงเออมันมือลั่นนะครับน้องๆเออมันมือลั่นนะครับก็มันทำการเออ ไปตบโดน <laughs> นะน้องๆอยู่ไหนวะทำไมกูไม่ถึงที
บินไปเรื่อย
บินต่ำ
โคตรไกลนะน้องๆก็เออเราต้องจัดการเลยนะครับจัดการเลยนะน้องๆจัดการมาซะ
มันง่ายอยู่แล้วแหละพวกบอสตัวนี้
บัตรมูลก็มาแล้ว
อ้าวยาหมด
บ้าคือผมก็ จะมาดวลกันเลยนะครับ
อ้าวกูบินเกิน
ไปเลย
ห้องไหนวะ
มาเบียร์
ยังไม่ถึงนี่หว่า
เออยังไม่ถึง
ทำไมมันไกลจังเลยวะเนี่ย
อีกนิดเดียว
ตืดตืดตืด
มาแล้วผมคายหมด
อืม
ใส่สมอนฟาด
หามันเลยบัสมันเหลือตัวเดียวเนี่ย
สองตัว
ตัวเดียว
ตัวหนึ่งมัน
เริ่มสามร้อยนี่กูฟาดเลยตายเลยสาม
ตัวหนึ่งหาย
เนี่ยอีกตัวหนึ่งมันยืนยิงธนูใส่กูอยู่เนี่ย
ร้อย เฮ้ย
ยิงเลยละกันเนี่ย
ร้อยเจ็ดสิบกูเอากูจะตาย
อ้าว
กูฮิว
อ่าแล้วเอ้ยอันนี้มัน
มันเกิดอยู่นะมันเกิดแล้วน่ะ
มาแล้ว
ฟาดฟาด
มันไปอยู่ในกำแพง
ฟาด
มันทะลุอ่าบัสดาบัสตีอยู่
อุ้ยกูจะตานว่ะกูรู้สึกว่ากูจะตานว่ะ
เออกูรู้สึกว่ากูไม่เจ็บเลย
กูรู้สึกว่ากูเป็นอมตะกูรู้สึกว่า
โอ้ เออ
มันแรงจังวะ
กูรู้สึก
กูรู้สึกว่ากูแหลก อ้าวกูยิงฟรี
ผมต้อง หลบซ่อนนิดนึงนะน้องให้แบงค์ฮิวให้ ให้แบงค์มันฮีน
บาซูก้ากูหายโอ้ใช้ตัวนี้ก็ได้
ให้แบงค์มันฮีน อยู่ไหนอยู่ไหน
มันก็อยู่ข้างบน
ข้างบน มันเกาะเอาแตกแล้ว
อ้าวตายเหรอ
มันมันจะบอสจะตายแล้วเนี่ย
ยังครึ่งหลอดดิ อ้าวอยู่ไหน
มันก็อยู่มันก็อยู่ตรงนั้น
อ๋อลูกน้องปกติเฮ้ย
แนนปล่อย
เอาเอามาตาว่ะ
เอาไม่โดนกู
โอ้ยลอย
เอาไม่โดนกูสักดอกเลย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมึงอยู่ข้างหลังกู
เดินเดินเดิน
กูรู้สึกว่ากูจะตานว่ะ
กูรู้สึกว่าเลือดกูเต็ม
เฮ้ย
บอสจะตายเออกูก็จะตาย
รู้สึกว่า
กูฮิว
รู้สึกมันเป็นแค่ความรู้สึก
บอสบอสจะตายแล้ว
สองร้อย
มังกร
มังกร
ไหน
นี่ไงบอส
แตกบอสแตก
ตายนะน้อง
บอส easy
ก็จะได้อะไรบ้าง มันไม่ drop อะไรเลยใช่ไหม
อ้าวได้แล้ว
มัน drop อะไรวะ
ลูกน้องมังกร
ดูดูดูน้องมังกรกู
กูก็ได้มากัน
อ้าว
อ่าฮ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 ่า
ทำไมกูไม่ได้เลยเพราะอะไร
กูไม่ได้เพราะ กูได้หน้ากากอีกาดำมาว่ะ
นี่ไงอีกตัวหนึ่งเนี่ยอยู่เนี่ย
ก่อน
ตึงตึงตึง
ก็เท่เลยนะน้องๆก็เอ่อต่อไปนะผมเราก็จะมีเสาเกิดขึ้นแล้วใช่ไหม
ใช่
ก็จะมีเสาเกิดขึ้นแล้วนะผมในแมปของเรานะครับผมก็
มันเกิดแล้วตอนนี้
อี พี หน้านะผมเราก็จะมา
ก็
ตึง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 
อี พี หน้านะผมเราก็จะมาเอ่อ จัดการกับเสาเลยนะครับผมก็
แล้วก็
ไม่รู้ว่าจะเป็นเสาอะไรก่อนนะครับเอา
หรือว่า
เสาร์อาทิตย์จันทร์
อังคาร
กูเด้งแล้ว ก็ตอนนี้ผมเราก็เออได้ทำการเออปลดปล่อยเสาแล้วนะครับปลดปล่อย <laughs> ปลดปล่อยเสาแล้วนะครับผมก็เออ ก็จะมีเออเสาอะไรบ้างสี่เสาเลยนะครับผมก็ อี พี หน้านะผมเราก็จะได้เออสู้แล้วนะครับผมก็เออไม่รู้เออก็ก็รอดูนะผมว่าเราจะสู้เสาอะไรบ้าง
อีพีหน้าจบแล้วมั้งกูว่า
ก็ อี พี นี้นะผมก็มีเพียงแค่นี้นะผมก็ได้ของมาโคตรเยอะเลยนะแล้วก็เออได้ลูกน้องเออ ไอเพสออฟไลท์ได้ครับน้องเออแล้วก็เออของเออจากเมื่อก่อนได้ครับผมก็จะเป็นเออเออไอไอไอกระไอกระบอง กระบองของซุนหงอคงนะครับน้อง
มันก็ปีกมันด้วย
เออแล้วก็ปีกนะครับน้องปีกที่ผมใส่อยู่นี่นะครับผมแล้วก็เออลูกน้องมังกรสีฟ้านี่นะครับผมโคตรเท่เลยนะครับผมก็
เรียบร้อยเช้า
เออโต๊ะคราฟนี่ด้วยเว้ย
อะไร
โต๊ะคราฟนี่ยังไง
ตัวครับของ
ของชิ้นสุดท้ายไง
อ๋อนี่ผมก็จะเป็นโต๊ะ craft เออที่ craft ได้ทุกอย่างไหมหรือว่า craft ได้เฉพาะเออ
ไม่ไม่ไม่ ของจากเสา
อ๋อนะครับผมก็จะเป็นเออโต๊ะ
และมูลหลอด
craft แร่จากเสานะครับน้องๆจากเสาพวกนี้แหละถ้าเราตีเสาได้เราก็จะได้แร่มานะครับผมก็ อี พี หน้าก็จะมาสู้กับเสานะครับน้องก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามเพื่อเป็นแรงใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะผมก็ เจอกัน อี พี หน้าครับผม บ๊ายบายครับ